ตอนนี้พี่จะฆาตกรรมผม
ใช่ ตอนนี้พี่จะฆาตกรรมเธอ
รอบนี้ขอร้องว่าต้องมาเลยนะ
อะไรนะ
รอบนี้พี่เป็นคนขอร้องว่าต้องมาหาพี่เอื้อม
ใช่ต้อง
ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าทุกครั้งเขาไม่อยากมา
เขากลัว เจ็บเจ็บไม่ไหว
ถ้าน้องปล่อยให้มันเป็นเยอะเล็บน้องก็จะหลุด หลุดไม่พอติดเชื้ออีกต่างหาก
ปากเสีย
หืม
บอกเขาเขาบอกว่านิ้วก้อยผมไม่มีเล็บผมก็เลยว่าปากเสีย เนี่ยมันเหมือนแบบ มันยุบแล้วมันก็หนังลอก แล้วพอ
อันนี้เจ็บไหม
อ่า
ไม่
ไม่เจ็บแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในอะครับเหมือนข้างที่แล้วเลย
อันนี้ทุกวัน
หายใจทางจมูกหรอก เดี๋ยวก่อนเธอแข็งไม่หมดละ อีฟ อีฟเปิดโทรทัศน์ให้แม่หน่อยค่ะ ยัง อันนี้ตัดเองเหรอ
ใช่
ยังนะจ๊ะ หายใจนิดนึง โอเค ลึกค่ะ 1 ถึง 4 1 2ลึกมาก 3 4ออกแล้ว ยังใหญ่เลยเธอ เธอ คุณพระ จมูกบาน เธอดูดิ ปิดคลิป